หลวงพ่อพัฒน์กับดีไซน์จัดเต็มฝังเพชรแบบเซาะร่องที่เน้นเต็มเปี่ยมไปด้วยเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป พร้อมเปลี่ยนสายทองขนาดน้ำหนัก สี่ บาทแบบจัดเต็ม ตัดต่อให้ได้ตามขนาดข้อมือของลูกค้า เป็นสายทอง เก้าสิบหกจุดห้า ทองคำเยาวราชแท้ ดีไซน์เน้นไปการออกแบบแบบฝังเพชรและยกหน้าป้องกันจมูกหน้าพระศึกค่ะ ที่จะจัดเต็มที่สุดก็คืองานฝังเพชรนั่นแหละค่ะเอาใจคนไม่ชอบงานแกะลายเน้นงานฝังเพชรแบบเซาะร่องล้วนๆรายละเอียด detail ทุกจุดเนี้ยบเสมอกันค่ะ มีแผ่นทองเสริมที่สันเหล็กกับสายเชื่อมต่อกันเป็นงานชิ้นเดียว สวยครบจบในที่เดียวค่ะ ใครที่ชอบดีไซน์นี้ซอขอแนะนำนะคะ ในการฝังเพชรลูกค้าสามารถเลือกเพชรนะคะ ได้ตามที่ลูกค้าชอบเลยค่ะว่าจะเป็นเพชรแท้ขนาด สอง ตังหรือ สาม ตังก็สวยดูดีไม่แพ้กันค่ะ และสำหรับแผ่นหลังที่เป็น signature ของทางร้านของเราแบบเนี้ยบทุกจุดไม่มีรอยต่อเลยคือหนึ่งด้านงานเลี่ยมทองแท้เปอร์เซ็นต์สูงห้างทองรักสิริคลองหลวงให้มันจบที่ร้านเราค่ะร้านเราตั้งอยู่หน้าตลาดสดอัยราหลังตลาดไทยปทุมธานีค่ะ